3 พฤติกรรมเสี่ยงที่ทำให้กระดูกสันหลังเสื่อมก่อนวัยอันควร พฤติกรรมแรกนะคะ ก็คือการนั่งทำงานนานๆหรือว่านั่งในท่าที่ไม่เหมาะสมนั่นเองค่ะ เช่น นั่งตัวไหล นั่งหลังแอ่น นั่งไม่พิงพนักเก้าอี้นะคะ หรือว่านั่งไขว่ห้างนั่นเองค่ะ ซึ่งการนั่งในท่านี้นานๆนะคะ ก็จะทำให้กล้ามเนื้อสะโพกแล้วก็กล้ามเนื้อหลังนะคะ เกิดการเกร็งตัวขึ้นมานะคะ หรือบางคนเนี่ยนั่งท่านี้ไปนานๆเนี่ยอาจจะทำให้เสี่ยงเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทหรือว่ากระดูกสันหลังคดได้เลยค่ะ ดังนั้นนะคะ เราควรที่จะปรับเปลี่ยนท่านั่งเหล่านี้นะคะ ให้ถูกต้องมากยิ่งขึ้น แล้วก็มีการลุกทุกๆ 1 ชั่วโมงนะคะ จะได้เป็นการปรับเปลี่ยนท่าทางของกล้ามเนื้อนะคะ แล้วก็เป็นการผ่อนคลายกล้ามเนื้อไปด้วยค่ะ ข้อที่2นะคะก็คือคนที่แบกของยกของหนักๆนะคะ ซึ่งการแบกของหรือยกของหนักๆเนี่ยจะทำให้ กระดูกสันหลังเอวข้อที่ 4 กับข้อที่ 5 นะคะปิ้นออกมาทับเส้นประสาทได้มากที่สุดเลยค่ะ ซึ่งท่าทางของมันนะคะก็จะเสี่ยงนะคะทำให้เรามีการปวดหลังล่างหรือว่าปวดชาร้าวลงขาได้เลยค่ะ ข้อสุดท้ายข้อที่